Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านย้อนไปชมไฟต์การชกของยอดนักชกชาวไทย จากจังหวัดพิษณุโลกสองแควไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วง ถือว่าเป็นยอดนักชกชาวไทยที่ไป เผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ให้กับชาวต่างชาติได้รู้ได้เห็น เป็นนักชกที่ถือว่ามีประวัติการชกอันยาวนาน จนปัจจุบันนี้ก็ยังชกอยู่ด้วยสภาพร่างกายที่ในวัย สี่สิบ ปีก็ตามที่เห็นก็ยังเดินสายชกอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างไฟท์ที่ท่านเห็นนี้คือเป็นการเดินทางไปชกที่ประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านนะครับย้อนไปชมไฟท์ที่ถือว่าเป็นไฟท์ฟิตอีกไฟท์หนึ่งนะครับ สมัยก่อนเป็นการชกในรายการมวยไทยพรีเมียร์ลีกนะครับชกกันที่ประเทศอิตาลีเป็นรายการ เอ็ม พี แอล ครั้งที่สองนะครับชกกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกหรือว่าปีคศสองพันสิบสามนะฮะ เป็นรอบนะฮะแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A นะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่สุดอีกรายการหนึ่งนะครับเท่าที่เคยจัดมานะครับเป็นการชกในกติกามวยไทยที่ชกในหลายประเทศ แล้วก็มีนักชกต่างประเทศนะครับเข้าร่วมหลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการชกนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศส อิตาลีเนเธอร์แลนด์และก็ประเทศไทยไฟต์นี้ชกกันที่ประเทศอิตาลีนะครับนี่นะครับคู่ชกนะครับเป็นนักชกนะครับจากซาร์ดิเนียนะครับเป็นแคว้นปกครองตนเองของประเทศอิตาลีนะครับเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็รองนะครับจาก เกาะซิซิลีนะครับเป็นอันดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นนักชกนะครับจากอิตาลีนะฮะ นี่นะครับ มารูเซรานะฮะเป็นนักชกที่มีอายุนะครับน้อยกว่านะครับ ไฟต์นี้นะครับชกกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นนะครับไทรโยคก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนคู่ชกเจ้าถิ่นนะครับมารูเซรานี่อายุอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับก็ถือว่าสัดส่วนเป็นนักชกอ่าเป็นนักมวยไทยนะครับแต่ อยู่นะครับของอิตาลีก็เป็นสวมมงคลนะฮะก็ถือว่าเป็นนักชกชาวไทย นะครับแล้วก็มีการไหว้ครูครบเครื่องนะฮะสำหรับนักชกเจ้าถิ่นอย่างเมารูเซียร่านี่นะครับไทรโยคในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับรูปร่างถือว่าฟิตดีทีเดียวนะฮะ เป็นนะฮะ การชกในกติกามวยไทยสามยกนะครับออกอาวุธได้เต็มที่เต็มพิกัดหมัดเท้าเข่าศอกนี่นะครับรูปร่างก็เท่ากันเลยนะฮะ สมัยนั้นนะครับไทรโยคนี่ก็ถือว่าฟิตนะครับร่างกายสภาพหุ่นแต่ก็
Gonna, I'm not used to hearing my name uh, cheered like this.
ต้องยอมรับนะครับ ด้วยวัยในปัจจุบัน
From Thailand, it's going to be interesting to see
ก็ยัง ถือว่าเป็นนักมวยที่ เป็นตำนานที่ยังชก
what materializes here in this battle between the Italian and the Thai.
อยู่นะฮะ นี่นะครับ เป็นเวทีมวยไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
It's interesting, you know, Saiyok right now is one of the hottest fighters in Thailand and
เอ็ม พีแอล ครั้งที่ สอง ซึ่ง รายการนี้นะครับก็มีนะครับนักชกที่ ไปชก
to take the spot of the number one from Buakaw Pornpawmuk.
ในรายการ นี้ก็มีนะครับอย่างเช่นก้าวไกล แก่นนรสิงห์ก็
He hits extremely hard,
อยู่ในกรุ๊ป บี กรรมการให้สัญญาณโชกนะครับ
left-handed fighter, mean.
ไซโยกนะฮะทักทายไปนะครับในกางเกงนะฮะนวมสีดำนะฮะมีนี่นะครับเตะตัด ไปข้างในทักทายกันนะครับ ดูว่าอาวุธใครหนักกว่า ซึ่งประมาทไม่ได้นะครับมารูเซียร่านี่เป็นนักมวยไทยนะครับที่ฝึกฝนค่อนข้างดีนะครับโอ้ยนี่นะครับไซโยกมีเข่าไปดอกนี้ยกที่หนึ่งทักทายกันฮะออกอาวุธโชว์ความรุนแรงไปนะ ต่างคนต่างหาจังหวะเข้าไป นี่นะครับกางเกงสีเทานะครับ เทาดำนี่แหละสำหรับไซโยกมีรอยสักนะครับเอกลักษณ์คือมีผ้าประเจียแล้วก็จับได้แล้วก็เตะซ้ายไปดอกนี้ไซโยก มารูซิร่ามีเขี่ยซ้ายมาครับโอ้ยกระโดดเตะซ้ายสูง ยังติดแขนอยู่นะมารูซิร่าก็ นะครับกองเชียร์นะฮะเป็นทางเจ้าภาพเลยนะครับเจ้าถิ่นอิตาลีเลยนะฮะ เนี่ยนะครับพยายามเข้าหานะเป็น มวยนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ในการคัดเลือกแบ่งกลุ่มกันนะฮะ ไซโยกพุ่มพันม่วง สาดนะครับแข้งซ้ายไปมารูเซราเตะซ้ายหลุดไป เนี่ยนะครับถีบซ้าย ขยับเข้าหาแล้วนะครับนี่นะ หน้าตาของมารูเซราโอ้ยสับศอกซ้ายดอกนี้นี่นะครับมียิ้ม นี่นะบอกว่าจัดมาเลยฮะ พร้อมรับเสมอมารูเซรา นักชกเจ้าถิ่นกางเกงสีขาวนวมสีขาวนะ เป็นมุมขาวกับดำเลยนะฮะ มีแข้งซ้าย นี่นะครับ ดูทรงมวยนะครับก็ฝึกฝนมวยไทยนะเป็นนักมวยไทยคนหนึ่งโอ้ยเนี่ยนะครับ กระโจนเข้าหาเจอหมัดขวาซ้ายของมารูเซราสวนมาคืนนะ นี่นะครับ หมัดแล้วก็จับขาดึงขามารูเซรายังดึงเชือกอยู่นะครับดึงมาไม่ได้ ก็ออกอาวุธได้เต็มที่นะครับหมัดเท้าเข่าศอกโอ้โหจังหวะเตะหลุดดอกนี้ยังไม่ถูกทำโทษนะสำหรับ นี่นะครับไซโยกพุ่มพันธ์ม่วงก็ถือว่าเป็นนักยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับเป็นแชมป์มวยมาตรฐานของ ประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์มวยลุมพินีพิกัดรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับแชมป์มวยประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญมวยไทยไฟท์โอ้โหเนี่ยนะครับล็อกคอล็อกแขนวงในมาจังหวะนี้ กรรมการแยกก่อน นี่นะครับขยับเข้าหา นี่นะยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ มีแข้งซ้ายสาดสูงไปตามด้วยเข่าดอกนี้เสียบอีกทีหนึ่งนี่นะครับเสียบอีกทีหนึ่งพลิกมาเจอเข่างัดศอกซ้ายไป นี่นะครับเข่าอีกทีหนึ่งโอ้โหงัดศอกซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาอาปากซ้ายโอ้ยเจอเข่าลอยดอกนี้ไปที่ยอดอกร่วงลงไปเลยนะครับจังหวะที่โดนรัวๆนะครับในช่วงท้ายปลายยกที่หนึ่ง ออกอาวุธเต็มเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็สุดท้ายปิดกับเข่าลอยดอกนี้ นี่นะครับมารูเซราลุกขึ้นมาได้นะครับหมดยกแล้วนะมีเสียงระฆังดังก่อนหน้านั้นแล้วนะครับจังหวะที่ล้มอยู่ ระฆังก็ดังนะครับระหว่างที่ โดนนับไปนะฮะ เห็นนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับไปชกที่ ต่างประเทศ ครับแต่ก็เป็นนะครับรายการ มวยไทยพรีเมียร์ลีกนี่นะครับจังหวะที่ประเคนนะครับเข่าตามด้วยศอกหมัดแล้วก็ปิดท้ายด้วยเข่าลอยไปที่ยอดอกดอกนี้ แล้วก็จุกเลยนะครับสำหรับมารูเซรานักชกเจ้าถิ่นนี่นะครับงัดศอกแล้วก็ตามด้วยหมัด มีอ้าปาก นะครับท้าทาย แล้วก็เจอเข่าปิดท้ายไปดอกในอุ้ย เข่าลอยไปที่ยอดอกนะฮะดอกนี้ นี่นะครับ เข้าเลยนะฮะร่วงลงไปเลยนะครับ สำหรับนะฮะ ในไฟนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นรายการนะครับที่ใหญ่นะครับ เป็นการจัดมวยไทยในระดับโลกเลยนะเป็นการรวมนักชก ทั่วโลกเลยนะ ชกกันในกติกามวยไทยนะ ก็ทางช่องของเราก็เอาลงไว้หลายคู่นะครับสำหรับในรายการมวยไทยพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะไปชกที่สหรัฐอเมริกาครับลาสเวกัสในรับมาดูนะครับในยกที่สองชกกันสามยกเท่านั้นนะครับยกที่หนึ่งไซโยกทำได้ดียกนี้ว่ายังไงครับ แก้เกมยังไงครับสำหรับมารูเซียร่าโอ้โหเนี่ยนะครับแลกกันเดือดเลยนะครับสนั่นเวทีอัดเข้ามุมนะครับมีหมัดซ้ายดอกนี้ไซโยกโอ้โหความโหดจัดเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนความแข็งนะฮะยอมรับเลยครับของมารูเซียร่า รับอาวุธของไซโยกฟื้นขึ้นมาแล้วนะมีเข่าลอยอีกทีหนึ่งอุ้ยหมัดขวาหน้าสะบัดหน้าอีกทีหนึ่ง นี่นะครับออกอาวุธมารัวๆแบบนี้มารูเซรา ก็ต้องแก้เกมนะครับว่าจะทำอย่างไร เนี่ยนะครับยกที่สองเปิดฉากขึ้นมาไม่รีรอช้า มีเท่าไรใส่ไม้หมดโอ้ยแข้งขวาของมารูเซรา
And everything with the intent of taking
ออกได้ดีนะครับเมื่อสักครู่ เข้าไปที่ชายโครงครับสีข้างของไซโยกเลย นี่นะฮะ ฟื้นมาแล้วนะครับไซโยกแผ่วไปนะจังหวะนี้ต้องรอดูจังหวะอุ้ยเจอเตะเบิ้ลเลยนะครับ แข้งขวาของมารูเซรา ไซโยกมีช็อตไปนะครับ
Opinion, what Serra has to do is he can't wait. I understand he's trying to be careful, but what he's got to do is actually put pressure on Saiyok.
นี่นะครับมารูเซ รา เจอแข้งซ้ายไป ยังติด แขนอยู่
Otherwise, Saiyok is just going to keep lighting him up with these
นี่นะครับไซโยก พยายามหาจังหวะเข้าไปวงในสับศอกซ้าย
explosive weapons.
นี่นะครับไล่แขนแล้วก็ เชิงมวยนะครับทรงดีทีเดียวนะครับสำหรับมารูเซรา มวยไทยชัดเจนเหมือนกันนะครับนี่นะครับหันหลังให้ไม่เป็นไร
And he needs to be aggressive.
ขยับเข้าหาอีกที นึงอัดเข้า
I mean, standing back and waiting is not going to
มุม มา รูเซราไม่เล่นด้วยถีบยันไป
fight for him. He's got to put
แล้วก็ นี่นะครับแข้งขวาเจอหมัดซ้ายสวนไปโอ้ยหมัดซ้ายมาอีกทีนึง
Saiyok to the defensive. Otherwise,
หมัดแลกกับหมัดนี่นะครับแข้งไปอีกทีนึงมารูเซราว่าจะเจอเข่าเสียบดอกนี้เสียบอีกทีนึง นี่นะครับโอ้โห
Serra and was, you know, nullified his attack there for a second.
โยนทั้ง หมัดเสียบทั้งแข้ง โอ้ยเนี่ยนะครับ ไปทีหนึ่งเจอเข่าดอยดอกนี้ไปอีกทีหนึ่งเข่าอีกทีหนึ่งไซโยก
Saiyok not even doing anything, no ring cutting off, just chasing him down with
โหด จัดแล้วนะครับจังหวะนี้ มีเท่าไรใส่มาให้หมดมารูเซราความอดความทนสุดยอด ของนักชกอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับนักชกชาวต่างชาติคนนี้ จากอิตาลี นี่นะครับเสียบอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยครับมาแบบรัวๆเลยนะครับในยกที่สอง ไซโยกต้องรีบปิดจ็อบเลยนะ ดูนะครับแต่ความแข็งแกร่งของมารูเซรานี่ทำได้ดีนะครับมีออกอาวุธสวนมาได้บ้างนะสำหรับมารูเซรา มีไล่แขนกรรมการต้องแยกก่อนฮะ เดินเข้าหาอีกทีหนึ่งถีบซ้ายยันไปเตะหลุดมาเจอแข้งของไซโยก นี่นะครับ ถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็หมดยกที่สอง โหนี่นะครับ สีข้างของไซโยกก็นะครับ รับแข้งขวาของมารูเซรา มีรอยเหมือนกันนะฮะ ออกอาการเหมือนกันนะครับในช่วง ปลายยกแล้วก็จังหวะที่งัดศอกขวา หน้าสะบัดเหมือนกันนะครับสำหรับมารูเซราแล้วก็จังหวะแลกเดือดกันนะครับ ก็มีทั้ง รับมีทั้ง โดนเหมือนกันนะ นี่นะครับไซโยกก็โดนเหมือนกันนะฮะ โหเนี่ยนะครับมารูเซรายอมรับนะครับว่าสภาพร่างกายนี่ดีทีเดียวนะฮะ ถึงกล้าได้ชกนะครับ ชกในรายการนี้เพราะว่าเป็นการคัดสรรนะครับ ถือว่าระดับ ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับของกติกามวยไทยทั่วโลกเลยนะครับ เอนะครับขาวผ่องเล็กนะฮะพร้อมที่จะขึ้นชกเหมือนกันนะครับในรายการนี้
Encyclopedia
นอกเหนือจาก
Thai, and uh, we'll see him later on tonight.
ก้าวไกลแก่นนรสิงห์แล้วนะครับก็มีขาวผ่องเล็ก
Muay Thai well represented by the Thai fighters here tonight in Padova.
นี่นะครับยกที่สามเริ่มขึ้นนะครับไสโยกพุ่มพม่วง นะนักชกชาวไทยการไปกลุ่มในกรุ๊ป A นี่นะครับโอ้ยนี่ครับอัดเข้ามุม นะครับสาดหมัดไปเลยนะฮะ
Patient with it, you know, wanting to destroy his opponent.
จิ้มหมัดซ้าย
You can see that going right through whatever,
มาดูนะครับ ว่าจะปิดจ็อบ
just so he can
ได้ยังไงครับ ความแข็งแกร่งนะครับรูปร่างหุ่นเฟิร์มดีทีเดียวนะฮะสำหรับไซโยก ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ ไฟนี้ชกกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
He is with the counter.
He sits back, waits, gives you the false security, and then all of a sudden, bang, explosive shots.
โอ้ยเนี่ยนะครับจัดไป เต็มที่เลยนะฮะ
Look at that. Even with the block, he got Serra to jump off his feet.
มาแล้วนะครับไซโยกมีทีบ ขวาไป ยกที่ สามยกสุดท้ายนะครับ
Not wanting
final round ชกกันสาม
Saiyok to start push kicking and, and giving mercy, but looking like he's there we go again.
ยกเท่านั้นนะฮะ มีเท่าไหร่ต้องใส่มาโอ้จังหวะนี้นะครับล้มไปแล้วก็ไทรโยคตามน้ำไปแต่ก็ยังยับยั้งได้อยู่นะฮะ ไม่ถือว่า ออกอาวุธตามไปนะครับจับขาได้พยายามเถนกวาดลานยังแข็งอยู่ไม่ได้นะครับสำหรับมารูเซียร่าเจอไทรโยคนะครับเล่น วงในนะฮะ มีเข่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับไทรโยคหมัดเท้าเข่าศอก ออกให้เห็นเลยนะครับในรายการนี้ยกหนึ่งยกสองมาดูยกสามนี้ครับมีแข้งขวายังติดแขนอยู่มารูเซราว่ายังไง มีจิ้มหมัดไปแล้วก็สลับมาเป็นซ้ายมารูเซราโยนแข้งซ้ายมาคืน นี่ครับไทรโยค จังหวะหลอกสับขาหลอกดอกนี้แล้วก็มีเข่าไปพลิกเหลี่ยมดอกนี้จับทุ่มลงไปเลยนะฮะ โชว์ความแข็งแกร่งแล้วนะครับพละกำลังยังเหลือเฟือ
You know, disdain for his opponent on the ground.
นี่นะ มารูเซราเจ้าถิ่นนี่ก็ต้อง ยอมรับอีกครั้งนะฮะว่าร่างกายนี่รับอาวุธหนักๆโอ้ยมีหมัดหนึ่งสอง
Unbelievable.
ไปนะครับจิ้มไปตามด้วยแข้ง หน้านิ่งๆมีแข้งขวาดึงหลบได้มารูเซราจับขาแล้วก็ทีบเบิ้ลสองจังหวะดอกนี้นะครับ ล้มลงไปเลยนะครับเขินนิดหนึ่งนะ
Serra going for a sweep.
เจอทีบ จับได้แล้ว
Saiyok knew what was coming right before it happened, sent him down the ground with a push kick.
ก็จังหวะ เบิ้ลสอง กระตุกไป แข้งซ้ายมารูเซรา แข้งแรกกับแข้งนะครับช่วงท้ายปลายยกที่สามนะครับยกสุดท้ายแล้ว ดูนะครับร่องรอยของมารูเซรา เจออาวุธของไทรโยคไป เนี่ยครับขยับมีแข้งซ้ายเจอหมัดสวนไปคืนนะสำหรับ
You can hear every single shot, whether it's a
ไทรโยค
knee or an elbow, you can hear them here from ringside.
ก็มีกอดกันนะใน ยกที่สาม
Saiyok is just brutal, brutal shots. And I'm impressed that Serra's able to take them, really.
ขยับ เข้าหาเหมือน เดิมนะครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดนะครับโอ้ยโดนถีบหน้า ไปอีกทีหนึ่งแลกแข้งแลกแข้งสับศอกซ้ายดอกนี้ ไทรโยคกรรมการแยกก่อนครับ แล้วก็หมดยกที่สามนะฮะถือว่าทำได้ดีนะครับทั้งคู่เลย นี่นะครับก็ไป นะขอโทษนะฮะเป็น ความงดงามของศิลปะการต่อสู้ นะครับของนักมวยไทย นะครับทั้งสองคนเลยนะครับเป็นการเคารพซึ่งกันและกันถือว่าทำได้ดีนะครับในกติกานี้เนี่ยจังหวะที่ตามน้ำนะครับแต่ก็ถือว่ายับยั้งได้อยู่นะครับสำหรับไทรโยค ในยกที่สามก็มีช็อตนี้นะครับมาดูการชูมือนะครับก็เป็นการชกนะครับในระดับโลกนะครับในการนี้มีการเอาธงชาติของตัวเองมานะครับธงชาติซาร์ดิเนียนะครับเป็นแคว้นการปกครองตนเองของ อิตาลีนะครับเป็นหมู่เกาะแล้วก็เป็นไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ นี่นะครับชนะไปนะฮะก็ไม่ถือว่าค้านสายตานะครับ